สวัสดีค่ะเด็กๆแล้วก็สวัสดีคุณครูปลายทางเด็กๆที่อยู่ปลายทางที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้กลับมาพบกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเราพบกัน วันนี้วันที่ วันที่ สิบห้ามิถุนายนใช่ไหมคะ พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะคะและวันนี้เป็นวันที่อยู่ตรงกลางของ สัปดาห์อ่าเราเรียนมาแล้วกี่วันคะ วันจันทร์อังคารวันพุธอ่าวันนี้คือวันที่อยู่ตรงกลางต่อไปวันพฤหัสวันศุกร์เพราะฉะนั้นวันที่อยู่ตรงกลาง เบื่อหรือยังคะ ไหนใครคิดว่าตัวเองเบื่อไม่อยากมาโรงเรียนบ้าง ถ้านั่งไม่ตรงแสดงว่าคนนั้นเบื่อ จริงไหมคะ อ้าวแสดงว่าไม่จริงเพราะเด็กๆห้องนี้เป็นไง นั่งตัวตรงพร้อมที่จะเรียนไหมคะ ถ้าพร้อมเนี่ยคุณครูบอกแล้วว่าสมุดตอนนี้เราไม่ได้ใช้สมุด สมุดเก็บก่อนดีไหมคะ ไหนใครยังไม่รู้อีกว่าคุณครูให้เก็บสมุด มีไหมคะ อ้าวเก็บสมุดบนโต๊ะมีสมุดไหมคะ ไม่มีแล้ว คนที่ คนที่ยังไม่เก็บแสดงว่า หูของตัวเองใช้การได้ไหม ไม่ได้นั่นเองนะคะเดี๋ยวต้องพาไปหาคุณครูทรงสมร ให้คุณครูทรงสมรไปทำอะไร ไปแคะขี้หูให้แสดงว่าหูตึงแล้ว ใช่ไหมคะ เด็กๆปลายทางก็เช่นเดียวกันนะคะลูกตอนนี้เรายังไม่ใช้สมุดนะคะเดี๋ยวเวลาที่ใช้สมุดคุณครูจะบอกว่าเราจะใช้สมุดกันตอนไหนแต่ตอนนี้อยากให้เด็กๆเตรียมก่อนนะคะเตรียมหนึ่งสมุดหนึ่งเล่มที่เป็นเขียนไทยแล้วก็ หนังสือแบบฝึกหัดทักษะภาษานะคะเดี๋ยวเราจะใช้วันนี้แล้วก็อีกเล่มหนึ่งก็เป็นหนังสือเรียนภาษาพาที วันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่ในเรื่องของ เรื่องของ ใครใจหายเนี่ย ใครอ่านหนังสือเรื่องนี้มาแล้ว ไหนใครอ่านแล้วยกมือสูงๆไม่โกหกนะคะคนโกหกเป็นคนไม่น่ารักแล้วก็ไม่ดีด้วยเพราะฉะนั้นคนที่อ่านแล้ว เอกสิทธิ์อ่านแล้วเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะลูก เรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ เรื่องเกี่ยวกับน้ำใสแล้วอะไรอีก ภูผาและอะไรอีกคะ ใบโบกใบบัวแล้วใครใจหาย ใครใจหายใจวูบหายไปเลย ทราบไหมคะ แสดงว่าจับใจความสำคัญของเรื่องได้ไหม ยังไม่ได้เพราะฉะนั้นวันนี้แหละครูจะให้อ่านอ่านแล้วเราจะมาจับใจความว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะแล้วใครใจหายและใจหายทำไมอ่าถ้าอยากเรียนรู้ต้องนั่งตัว ต้องนั่งตัว ตรงนั่นเองมืออยากขยุกขยิกอยู่ใต้โต๊ะเพราะจะเพราะจะเป็นไง สมาธิก็จะหายไปด้วยเพราะว่าจะเป็นไงของที่อยู่ในโต๊ะ น่าเล่นจังเลยใช่ไหมคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคุณครูจะริบของที่อยู่ในโต๊ะของหนูอ่านะคะแต่ก่อนที่เราจะเรียนทุกครั้งเลยเราต้องเตรียมความพร้อมกับร่างกายของตัวเราเองก่อนนะคะ ร่างกายของหนูร่างกายของเราประกอบด้วยอะไรบ้าง อ่า เอามีขาถ้าไม่มีขาเป็นยังไงเดินได้ไหมไม่ได้อะไรอีกมีแขนถ้าไม่มีแขนเป็นยังไงคะ อ่าใช้ตักอาหารก็ไม่ได้ใช้เขียนหนังสือก็ไม่ได้มีขามีแขนแล้วมีอะไรอีก อ่ามีตาตาใช้ทำอะไร อ่าใช้มองใช้อ่านหนังสืออะไรอีก หูใช้ทำอะไรคะ อ่าใช้สำหรับฟังไม่ใช่หูไก่สือเวลาคุณครูบอกแล้วไม่ได้ยินอย่างนี้แสดงว่าเป็นไงคะเป็นคน หูไม่ดีแล้วอ้าวต่อไปมีอะไรอีก ปากใช้สำหรับทำอะไรคะ พูดพูดในสิ่งที่มี ประโยชน์ในสิ่งที่มีสาระและใช้ทำอะไรได้อีกปาก อ่ารับประทานอาหารอะไรอีกอะไรอีก จมูกไว้สำหรับทำอะไรคะ หายใจใครไม่มีจมูกบ้าง เออเด็กชายปากกว้างเป็นไง เขาไม่มีจมูกเพราะว่าเขามีอะไรเพิ่ม มีปากเพิ่มนั่นเองวันนี้ถ้าเด็กๆตั้งใจเรียนเด็กชายปากกว้างจะมาหาอ่าเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะส่วนประกอบเหล่านี้ล้วนแต่มีความสำคัญกับเราไหมคะ มีเพราะฉะนั้นเราต้องเคลื่อนไหวนักเรียนลองดูคนป่วยสิ อ่าคนที่นอนป่วยอยู่นานๆเป็นไงคะ เคยเห็นคนป่วยไหมเคยไปเยี่ยมคนป่วยที่โรงพยาบาลไหมคะ อ่าคุณตาคุณยายเวลาป่วยแล้วเป็นไงจะผอมเพราะไม่ได้ร่างกายไม่ได้ออกกำลังนั่นเองแขนขาก็จะลีบเคยเห็นไหม แขนขาลีบตาลึกโบ แก้มตอบอาหารก็รับประทานไม่ได้ร่างกายก็ไม่แข็งแรงเพราะฉะนั้นคุณครูไม่อยากให้ลูกศิษย์ของคุณครูทุกคนเป็นแบบนั้นถ้าไม่อยากเป็นแบบนั้นต้องเคลื่อนไหวร่างกายของเรา ให้ออกกำลังบ่อยๆนะคะร่างกายจะได้แข็งแรงอ้าวยืนขึ้น อ้าวเร็วค่ะ ไหนลองดูสิ อ้าวไหนลองกระโดดหนึ่งครั้ง โอ้ยังสูงไม่พอห้องนี้ใครกระโดดได้สูงที่สุดในวิชาของคุณครู อ่าคุณครูพิกุลจักรพันธ์กระโดดสูงสุดใช่ไหมคะลูกแต่วิชาของคุณครูไม่ได้ต้องการให้หนูกระโดดได้สูงที่สุดแต่เรากระโดดเพื่อให้ร่างกายของเราได้ออกกำลังนั่นเองนะคะอ้าวไหนลองชูมือซ้าย ชูมือขวา กระโดดมาข้างหน้า หนึ่งก้าวกระโดดไปข้างหลังหนึ่งก้าวกระโดดไปทางซ้ายหนึ่งก้าวซ้ายขวา หน้า หลังเอาพูดด้วยซ้าย ขวา หน้า หลัง จับผม จับไหล่ จับเอวเอาละไปสนุกกับเพลงนี้ดีกว่าค่ะ กระโดดขึ้นใส่ตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นใส่ตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือ ชูมือ แล้วปรบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้ายโค้งคำนับให้กันกระโดดขึ้นใส่ตัวไปแรงๆค่ะตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นใส่ตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือ ชูมือ แล้วปรบมือพร้อมกันชูมือ ชูมือ โค้งคำนับให้กัน ยักเอวค่ะ อ่าใครที่รู้ตัวว่าตัวเล็กๆอยู่เคลื่อนไหวร่างกายนะคะลูก นอกจากเคลื่อนไหวร่างกายแล้วต้องดื่มนมด้วยนะคะกระดูกของเราจะได้แข็งแรงนะคะ ใส่ตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้นใส่ตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆชูมือ ชูมือ
ขวา
แล้วปรบมือพร้อมกันชูมือขวาชูมือซ้ายโค้งคำนับให้กัน
กระโดดขึ้น
อ้าวสูงสูง
ไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆกระโดดขึ้น
ใส่ตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบ
ชูมือซ้ายชูมือขวา แล้วปรบมือพร้อมกันชูมือขวา
ๆชูมือ
ซ้าย
โค้งคำนับให้กัน ปรบมือดังๆให้ตัวเองสิคะ ไหนใครคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดปรบมือให้ดังที่สุด อ่า เด็กๆปลายทางก็เช่นเดียวกันนะคะลูกก็บอกว่าการให้กำลังใจตัวเองเนี่ยเป็นวิธีการที่ดีที่สุดที่ทำให้เรา ทำงานหลายๆอย่างได้ดีขึ้นนั่นเองถ้าเราไม่มีกำลังใจถ้าเราคิดว่าเราไม่เก่งเราไม่ดีเป็นไงคะ จิตใจของเราก็จะเหี่ยวลงเหี่ยวลงการบ้านข้อนี้ทำไม่ได้ก็ไม่อยากทำแต่ถ้าเราพยายามเป็นไง มันจะดีขึ้นไหม อ่าดีขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นก็บอกว่ากำลังใจเป็นเรื่องที่สำคัญ อะไรก็ตามที่ทำมันอยู่ที่ใจ อ่า ถ้าใจสู้สักอย่างก็บอกว่าอะไรคะ ใจสู้สักอย่างความสำเร็จเป็นไง ความสำเร็จของเราก็มาแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ เอาละตอนนี้ สู้หรือไม่สู้ อ้าวใจสู้หรือเปล่าหยิบสมุดขึ้นมาค่ะเราจะมาฝึกเขียนไทยกัน อ้าวพร้อมหรือยัง หยิบสมุดขึ้นมาเราจะมาฝึกเขียนไทยค่ะ เขียนวันที่เขียนไทยไว้กลางหน้ากระดาษเขียนข้อหนึ่งถึงข้อ เขียนข้อหนึ่งถึงข้อ เยี่ยมมากค่ะลูกวันนี้ใจของหนูเต็มร้อยแล้วนะคะ อ่าพร้อมหรือยัง ครูให้เวลาอีกนิดนึงนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เขียนวันที่
โดเรโดฟาฟาโดเรโดโซโซโดเรโดลาโซโดเรโดฟาฟาอยากตีกลองตุ้มตุ้มอยากตีฆ้องตุ้มตุ้มอยากจะตีฆ้องตุ้มตีระนาดแบบไทยอยากตีขิมดังดังอยากจะฟังเสียงซอออีออีอเป่าปีนอปีในโดเรโดฟาฟาโดเรโดโซโซโดเรโดลาโซโดเรโดฟาฟาอยากจะสีไวโอลิน
เอาละฟังดีๆคำที่หนึ่ง เป็นส่วนประกอบหรือเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเราของเรานะคะ คำที่หนึ่งคำว่าไหล่ ไหล่เขียนยังไงเอ่ย